พันลุมอุ่มเลยพี่น้องวานเฮ็ดสารคดีบาดนี้ บ่ได้มาต่อนกครับวานมาเฮ็ดสารคดี เฮ้ย เฮ็ดหยังนั่น เฮ้ย หากินยังวะ เฮ้ย วานเฮ็ดสารคดีพี่น้องแนวกินมันก็ตายแล้วล่ะคือผมว่าเบาไกลว่า สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับ เอาบักอ่างมาลงดินคือเก่าครับ นกตัวหนึ่งขันอยู่นี่พี่น้องกูกู้กูกู้อยู่นี่ โอ้ย แล้วก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยห้องแอะแอะแอะอยู่ เอาบักอ่างมาลองมึงอีกครับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ออกฝึกดูๆครับพี่น้อง ปลาเขา ไผ่เขาว่านเพิ่นนะครับ นกตัวหนึ่งขันอยู่พูนพี่น้องในในพูน แต่ว่าก็มีแล้วเบาไก่ก็สิเอาลงแถวนี้แหละครับ ไกลๆแถวนี้ละ ฝึกบักอ่างไปนำนะครับบักอ่างกับพึ่ง ผูกขา ลงต่อดินนะครับบักอ่าง เป็นนกฝึกผูกผูกขาครับ บ่แม่นนก บ่เคยนะครับเพราะว่ามันก็ เพิ่งเคยผูกขาครับแต่ว่า เคยต่อกระโจมต่อพะเนียดเก่งล่ะหมอนี่ บาดสิลองผูกขา ว่าเบิ่งมื้อนั้นลองก็ได้ผลอยู่ครับ มื้อนี้ก็สิเอาลงนี้ใกล้ๆกันนี่เบิ่งติล่ะพี่น้องหน่วยก่อกวน แขกบ่ได้รับเชิญครับหน่วยก่อกวนบ่ไปไสมาไสแล้วพี่น้องเบิ่งติล่ะ วินเวินวนอยู่นี่ เฮ้ นั่นจับ จับแล้วพี่น้องโอ้ย สิไปไสล่ะบ่พี่น้องวะแนวนี่ เนี่ยไปล่ะเห็นแล้วนี่หน่วยก่อกวนพี่น้องผม เรื่องสิสู้พี่น้องมึงครับ ว่าไปไสเด้ครับนั่น หน่วยก่อกวน โอ้ยนั่นเขาไปจับต้นนั่น ลงสินกเขาไว้เถอะเด้ครับนกอันนี้ จังไดล่ะเนี่ยนี่บ่าวไก่มาฮอดแล้ว แหงนกลงดินเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นใส่กระโจมระวังยากเด้ครับแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวจังไดว่าไกลหาสถานที่ซะก่อนบ่ใจสิ ก็สิไล่มันหนี สิหนีเฮาบ่ แบบนี้มันต้องถืกตั้งบานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคักก็บ่ได้ผิดเพิ่น นี่ เรียกกำลังสนับสนุนมาอีกแล้ว พูด เวินฟ้ามาอีกแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวบ่ไก่ หาทำเลละคิดเบิ่งก่อนพี่น้องสิใส่หรือบ่ใส่ มันหน่วยก่อกวนหลายพอโลครับเดี๋ยวยังถ่าติดตามกันอีกทีนึงครับผม พี่น้องครับหลังจากหม่องหันเฮาใส่บ่ได้ครับไล่บ่หนีเลย แล้วหาตอนไล่บ่หนีบาดกำลังสิมาปักลูกบ่วงลงนี่อีกพี่น้อง กำลังสิมาใส่หม่องที่สองย้ายจาก ย้ายจากฝั่งทางพุ่นครับย่างบูปลามานี่ว่าสิมาใส่นี่ พาดมาพ้องูจักมันกินอีหยังครับบักไงนึงอ้วกยวกลงนี่ เอ้าไปเบิ่งครับตายแล้วบ่จัก อันอยู่เงานี่ครับมันตกลงมาจากกกไม้บางหันนี่อ้วกลงมานี่ครับพี่น้อง มีแต่แม่เว้นมื้อนี้โอ้บ่หมานซะแล้วบ่าวไก่นี่คือ ไปไปเบิ่งพี่น้องมันงูหยัง หาใหม่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ห่วย ใหม่ก็คือดอกแท้ เบิ่งครับปูปลาเขาไปนี่ละ พี่น้องเห็นบ่ พันลุมอุ้มเลยพี่น้องวานเฮ็ดสารคดีบาดนี้ บ่ได้มาต่อนกครับวานมาเฮ็ดสารคดี เฮ้ย เฮ็ดหยังนั่น เฮ้ย หากินหยังวะ เฮ้ย วานเฮ็ดสารคดีพี่น้องแนวกินมันก็ตายแล้วล่ะคือผมว่าบ่าวไก่ว่า สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เฮ้ย งูหยังพี่น้องแนวนี่ มันกินหยังครับโอ้ยมันกินหนู เอาเอาเอาหนูมันยัง หนูมันยังยังอยู่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวไก่ไปหาไม้เสี้ยวยาวกว่านี้ก่อน ลองมาซอยชีวิตมันเบิ่งคันซอยชีวิตเขาผันหมอนี่ผันบ่ได้กินเงียเอ้าสิเอาจั่งใดเนาะบาดนี้ ธรรมศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะ คันสิซอยชีวิตผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็สิบ่ได้กิน เอ้ามาเห็นแล้วบ่ซอยก็จักสิว่าจั่งใด เดี๋ยวบ่าวไก่ไปหาไม้มาไล่ออกนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาแม่นไม้ยาวๆกว่าเก่านี่ล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ คันซอยหมอนั่นผัดสิบ่ได้กินเงีย คันบ่ซอยผัดสิว่า บ่ซอยอีกคือเก่ามันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่น้ำยากเว้ยน้ำมวน เฮ้ยออกมาพี่ เฮ้ยเฮ้ยออกมาเบิ่งข้างนอกพี่เว้ย จุดดี ปื้อตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องผม พวกเราโคตรรู้ว่าอ้ว ไม่ยำข้อกูซะเด้อ ไม่นี่ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับไปแล้ว พูดพูด หมอนี่สิฟื้นนะพ่อจักพี่น้องนี่ หมอนี่เงียบเงียบอยู่บาดนี่ นี่หมอนี่ ฮึฮึยังอยู่จักพี่น้อง เฮ้ย เจ้าหนูน้อยแฮมทาโร่หนูน้อยผู้น่าสงสารครับพี่น้องเอ้ย ตาสวดตาตูนออกเบิดอ่ะ ถือเขายองเอา เป็นจังได ถือเขายองเอาบ่ ตาสวดออกเบิดเขาหัดเอาหลายหลาย ซาแต่เบาไกลได้ยินเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาอ่อนเอาไว้จังสิแล้วคันเฮาบ่ เอานี้ไกลๆมันสิลบขึ้นมาคือเก่าเด้พี่น้อง มันก็สิลบขึ้นมากัดคือเก่ามาเอาเงียนคือเก่า หนูน้อยแฮมทาโร่หมอนขึ้นหั่นนะครับ ไปอักอยู่ในนี่ล่ะคือพี่น้องผมว่า มอนอักอยู่ในนี่ล่ะงูตัวนั้นมอนในนี้หรอก มันถ่าจอบมากินเงียมันอีกพี่น้องผม โอ้ยว่าสิมาต่อนกกับพ่อแล้ว ว่าสิเอาลงนี่พี่น้องนั่นเอาตุ่มลงหัน พาดมาพ่องูกิน หนูขลาดลงมาแต่เทิงมันครับเบบโลด คันว่าสันกะยานมันว่า เฮ็ดนกที่แล้วเนาะพี่น้องหนูนี่ระวังยากเด้ครับใส่ พะเนียดใส่ อันนี้เป็นได ใครแน่อยู่บ่ เอ้า หนีเสียปะจระเข้เพิ่นว่าบ่แนวนี่โอ้สุภาษิตไทยเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าเงียบเงียบหมอก็ได้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยข่อย คันบ่ได้ข่อยแม่นเจ้าคันบ่ได้เจ้าแม่นข่อยตายเพิ่นว่าเด้นี่ เอา หนีหลบไปดีๆมึงว่านี่ เอานี้ไปไว้ไสล่ะพี่น้องอันนี้ยังชีวิต ไปไปอยู่ทึมพุ่น บ่ไกลเสียมันไปไว้ทึมพุ่นพี่น้องไปไว้ทึมพุ่นพุ่นน่ะสวนสัตว์มัน วัฏจักร สัตว์โลกผู้น่าสงสารวันมาเฮ็ดสารคดีบาดนี่โอ้ย ผมแบกไก่ วันนี้ผมมาเดินป่า หาต่อนกเขาใหญ่ ก็ได้มาเจอกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่เกาะเกี่ยวกันอยู่กับคุณหนูนั่นก็คืองู แล้วเราก็ได้ช่วยหนูไว้ให้พ้นจากเอื้อมมือของงูนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลย เอาขึ้นไป เอาไปแล้วครับพี่น้องนะแดงจริงคือหนูตัวนี้ โอ้โห ยังแข็งแรงอยู่เลย สงสัยจะรอดนะเรานี่ ไปเบิ้งไปได้ยี่บ่หุ่นโกนไหมนี่เหลือบในต่อหุ่นไปอ้าวไปแล้วครับหุ่นดองดองดดีดองกับหุ่นนะหุ่นฮะรอดอยู่ว่าเจ้าพี่น้องเอาเฮาก็ไปหาต่อนกต่อบ้านนี่ครับพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะจังไดก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบอกไก่ไปหาต่อนกก่อนจักสิได้ต่อบ่ได้ต่อพี่น้องเอ้ยย่านหนีออกเมื่อซื่อๆอยู่ว่าจักฝนฟ้าก็เป็นครึมๆนกก็บ่ได้ออก เก็บบ่วงก่อนพี่น้องบ่คือเรามองนี้ย่านงูตัวนี้ย่านงูตัวนี้ลบขึ้นมาหานกอีกครับพี่น้องมันขันอยู่นี่จังว่าเบาไก่นำเข้ามา นกป่าขันอยู่นี่สองตัวมันคู่ใส่กันอยู่นี่จังว่าเบาไก่นำเข้ามาครับพี่น้อง มาหอดบ่พองูกินหนูที่แรกก็ว่ามันกินหนูแล้วมันตกลงมาจะถึงอ้วกหยวกลงมาฮะกู้บ่วงพี่น้องครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต่างซอยชีวิตไปนำเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องติดตามเอาไก่โคกดอนบกพาเลาะในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเก็บนกก่อนพี่น้องคันบ่ทาก็สิว่าออกเมื่อว่าจักพุ่นนกตัวนั้นยังยังอยู่พี่น้องแล้วใหญ่แล้วตัวนั้นพุ่นอยู่ไปปลายกกไม้ต้นไกลๆพุ่นครับกลางกล่องนี่ฮะจังไดกะให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับสวัสดีครับผม